สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกรกฎาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของคุณเองได้เป็นไพ่ Eight of Cups เป็นไพ่ Two of Pentacles นะครับ Page of Cups Three of Cups แล้วก็เป็นไพ่ Queen ถือไม้นะครับโอเคไพ่ค่อนข้างดูมีพลังงานของไพ่ถ้วยนะครับขึ้นมา3ใบเนาะแล้วก็อาจจะทำให้เกิดลักษณะของการมีในเรื่องของความแบบลึกซึ้งนะครับภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นเป็นพิเศษและไพ่ค่อนข้างดูโอเคดูดีเลยนะครับถึงแม้จะไม่ได้แบบหวือหวาแต่อย่างน้อยความรักความสัมพันธ์ก็น่าจะมีโอกาสของการ ไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมมีโอกาสของการปรับการเปลี่ยนแปลงนะครับไปสู่ความสำเร็จขอให้คุณพยายามมองอะไรให้มันดูแบบเป็น positive หรือว่าเป็นในทางมุมบวกให้มากกว่านี้อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นดำเนินไปถึงนะจุดเป้าหมายปลายทางความสำเร็จได้ประคับประคองไปครับสำหรับใครที่ยังเป็นปัญหาอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะยังคงต้องรอดูในเรื่องของการคิดการตัดสินใจให้มันแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมากกว่านี้อาจจะทำให้ความรักของคุณนั้นดีขึ้นนะครับหรือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาได้3ถ้วยนะครับความรักของคุณอาจจะยังพอที่จะมีโอกาสของการปรับมุมมองปรับทิศทางหรือความรักยังสามารถลงตัวนะครับหรือลงเอยกันไปในทิศทางที่ดีกว่านี้ ขอให้คุณพยายามมองโลกในแง่ดีอย่างที่บอกไปนะประคับประคองไปเนาะแล้วก็ balance สมดุลด้วยนะครับมีไพ่ใบนี้คือ2เหรียญ2เหรียญเนี่ยคือการแบบสมดุลนะครับเพื่อให้เราไปสู่ความสำเร็จถึงแม้ความรักอาจจะยังดูมีความเป็น negative บ้างหรืออะไรที่ยังไม่ค่อยแบบตอบรับในสิ่งที่คุณเจอบางครั้งเขาอาจจะยังมีความรู้สึกที่อาจจะยังแบบยังไม่ค่อยแบบเอ็นเอียงมาทางเราแบบ 100% แต่เขาก็ยังดูเหมือนกับใส่ใจเราบ้างยังมีความรู้สึกใส่ใจ take care ดูแลกับเราบ้างอันนี้คือ Eight of Cups เนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้พลังอันน้อยนิดตรงนี้ค่อยๆมีการพัฒนาการเติบโตที่ดีในอนาคตข้างหน้ามีราชินีถือไม้นะครับราชินีถือไม้เนี่ยตัวคุณเองอาจจะดูมีความโดดเด่นมีพลังงานดีๆที่ทำให้เขามีความรู้สึกแบบอยากจะเข้าหาเรา นะครับหรืออยากจะมีความรู้สึกที่แบบเหมือน มีกำลังใจมีความรู้สึกที่คุณดูมีเสน่ห์นะครับที่ทำให้เขามีความรู้สึกอยากจะเข้าหาคุณหรืออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกับคุณได้ดีกว่าเดิมก็ได้เช่นกันนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าไพ่เนี่ยจะบอกอะไรสำหรับชาวราศี เมษลัคนาเมษเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่2ดาบ10เหรียญ8ดาบ ไพ่ The High Priestess ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ7ไม้อิทธิพลใต้สำรับนะครับเป็นไพ่9ถ้วยไพ่บอกว่าตัวตนของคุณเนี่ยอาจจะมีความคิดมากวิตกกังวลอยู่บ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันไม่ค่อยชัดเจนเนาะจากไพ่ราชินีพระจันทร์มันทำให้เรามีความรู้สึกเนกาทีฟมีทำให้เรามีความรู้สึกแบบเหมือนกระอักกระอ่วนใจมีความรู้สึกแบบ เราไม่รู้ไงว่าเขาคิดยังไงกับเราเราไม่รู้ไงว่าเขาเนี่ยตกลงยังมีความรู้สึกดีๆกับเราจริงอย่างที่เรารู้สึกนั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เรายังไม่แน่ใจหรอกนะครับสองดาบมันคือความรู้สึกลังเลกับความรู้สึกว่าแบบตกลงแล้วว่าเขายังรักเราไหมเขายังมีความรู้สึกดีๆกับเราหรือเปล่าเขายังอยากไปต่อกับเราหรือเปล่าหรือเขายังแบบ รักในสิ่งที่เราเป็นไหมอะไรประมาณนี้มันยังมีคำถามในความรู้สึกของเราอยู่เสมอแต่เราอาจจะยังไม่ได้รับคำตอบเหล่านั้นอะไรประมาณนี้มันเลยอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกแบบดูกังวลดูวิตกกับไพ่ใบนี้อยู่นะครับ The High Priestess เนี่ยเราก็ต้องประคับประคองไปก่อนจากไพ่2เหรียญนะครับไพ่บอกว่าถ้าเกิดตัวคุณเปิดรับเปิดใจนะครับยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างและพยายามทำกิจกรรมร่วมกันให้มากกว่านี้หรือว่าการปล่อยวางทำให้เรามีความรู้สึกแบบไม่ไปยึดติดอยู่กับปัญหาสิ่งเหล่านั้นแล้วพยายามทำให้ตัวเองดูดีมีเสน่ห์มีคุณค่าราชินีถือไม้ราชินีถือไม้เพราะว่าตัวคุณเองยังดูดีมีเสน่ห์ยังดูดีมีคุณค่ายังดูดีที่จะมี passion ดึงดูดใจทำให้เขามีความรู้สึกเอ็นเอียงมาทางเรามีความรู้สึกเหมือนเขายังมี เขาเรียกว่าอะไรเหมือนอยากจะให้เราพัฒนากับในเรื่องของความสัมพันธ์ร่วมกันกับเขาอยู่อะไรประมาณนี้อาจจะทำให้ความรักนั้นดูสดใสดูหวานชื่นดูมีความรู้สึกที่แบบ โอเคแล้วก็ดูดีในอนาคตอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเนาะว่าเราก็ต้องพยายามใช้ passion ในการดึงดูดแล้วก็พยายามแบบสะกดข่มในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกอย่าให้มันแบบมา มีอารมณ์เหนือเหตุผลนะแล้วก็พยายามประคับประคองไปก่อนเนาะเด็กถือถ้วยกับ 1ถ้วย1ถ้วยแปลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะมีโอกาสของการที่คุณยังเปิดรับพลังงานดีๆมีความรู้สึกที่คุณอาจจะยังแบบได้รับโอกาสนะครับกับในเรื่องของสิ่งที่โอกาสของความรักนั้นจะยังดูสดใสและก็ไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับเนาะประมาณว่าเราอาจจะทำทุกอย่างได้ดีพอแล้วมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าได้รับการตอบรับในสิ่งที่เขานั้น อยากจะได้นะครับมันทำให้เราเติมเต็มกันและกันได้ดีขึ้นเพราะว่า3ถ้วยมันก็คือข่าวดีมันก็คือสิ่งที่เราทำแล้วมันมีโอกาสมีความหวังนะครับที่จะเข้ามาแล้วก็ไพ่บอกว่าอิทธิพลใต้สำรับบอก9ถ้วย9ถ้วยคือเราอาจจะต้องพยายามพิเคราะห์พิจารณาหรือว่าเราอาจจะต้องทบทวนคิดไตร่ตรองตัวเองนะครับว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรากำลังจะไปถึงนะจุดเป้าหมายปลายทางเราต้องการที่จะทำให้ความรักนั้นมันสำเร็จหรือว่าไปในทิศทางที่ดียังไงอะไรแบบนี้นะครับถ้าเราพยายามหันกลับมาใส่ใจรักตัวเองดูแลตัวเองบางครั้งคุณอาจจะยังมองไม่เห็นอนาคต8ดาบกับ2ดาบมันคือความลังเลกับความรู้สึกแล้วเรายังมองไม่เห็นอนาคตอ่ะให้เราพยายามรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองแล้วก็เปิดใจ1ถ้วยนะครับแล้วเราอาจจะยังพอที่จะมีหนทางของความรักนั้นกลับมามีโอกาสดีๆความเป็น successful หรือความเป็นแบบความรักที่มีความสุขถึงขั้น10เหรียญ10เหรียญเนี่ยการอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาความสุขความสมหวังนะครับอะไรที่เรามีความรู้สึกแบบอยากจะให้มันมีการเติบโตมันมีการ grow up ขึ้นไปหรือมีการพัฒนาขึ้นไปเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเรารักตัวเองเท่าไหร่เราจะมีคุณค่าเราจะมีความรู้สึกที่ดีนะครับแล้วเราก็จะสามารถเป็นราชินีถือไม้ผู้ทรงอิทธิพลในเรื่องของความรู้สึกสำหรับตัวเขาแล้วก็มีแรงดึงดูดอันมหาศาลที่จะทำให้เขามีความรู้สึกดีๆ เข้าหาเรานะครับหรือว่าอาจจะดูเหมือนมีพลังงานดีๆที่จะทำให้เรากับเขานั้นลงเอยกันได้อะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าเรารู้จักรักตัวเองเราก็ทำให้ตัวเองดูดีมีเสน่ห์มีคุณค่าคุณจะดึงดูดใจของเขาได้มากแบบเท่าทวีคูณแล้วทำให้ความรักของคุณยังมีความมั่นคงเข้มแข็งแล้วก็มีโอกาสดีๆกับชีวิตของตัวคุณมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับโอเคแล้วก็ไพ่บอกว่า ช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงกับการที่เราจะต้องแบบฟันฝ่าอุปสรรคแต่ในท้ายที่สุดอะ7ไม้หมายถึงคุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วนะครับกำลังจะมีความสำเร็จเพราะ10ดาบ10เหรียญก็มาแปลว่าคุณอาจจะได้รับโอกาสหรือว่าความรักที่มี commitment ความรักที่มีความลงตัวแล้วก็ relationship หรือว่าความสัมพันธ์ของคุณนั้นก็จะพัฒนาไปในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้เรามีความสุขสมหวังได้อย่างที่คุณปรารถนาสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ